สวัสดีครับ ผมออฟ DJI Phantom โดรนเกษตรนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่สาขานครสวรรค์ วันนี้ผมจะมาแนะนำเจ้าตัว T ยี่สิบ พี นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Generation ใหม่ ซึ่งอัปเกรดขึ้นมา เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ จากรุ่นเดิม โอเคนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูสเปคของเจ้าตัว T ยี่สิบ พี กันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Generation ใหม่ ความจุของเขาจะอยู่ที่ ยี่สิบ ลิตรเท่าเดิมนะ และสามารถเปลี่ยนออปชันเสริมเป็นเจ้าตัวถังหว่านได้นะครับ ตัวถังหว่านนั้นสามารถแบกน้ำหนักได้ถึง ยี่สิบห้า กิโลกรัมหรือว่าปุ๋ยครึ่งกระสอบเลยนะครับ ต่อมาตัวนี้ส่วนประกอบของเขาครับจะอัปเกรดเปลี่ยนจากหัวฉีดที่มีจำนวน สิบหก หัว เป็นหัวฉีดเพียงแค่ สอง หัวนะครับ ตัวนี้จะเปลี่ยนจากหัวฉีดธรรมดาเป็นหัวฉีดเจ็ตนะครับ รัศมีการแพร่กระจายการสเปรย์ของเขานะครับจะอยู่ที่ เจ็ด เมตร สามารถปรับออปชั่นความละเอียดของละอองฝอยได้ถึง ห้า ระดับนะครับ ตั้งแต่หยาบมากถึงละเอียดมากเลยนะครับ ตัวนี้อัตราการไหลน้ำของเขาจะอยู่ที่ สิบสอง ลิตรต่อนาที นี่คือ max สุดนะครับ และสามารถปรับได้แบบเรียลไทม์ครับการการทำงานของเขา max สุดจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ไร่ต่อชั่วโมงนะครับ แต่แนะนำว่าแล้วแต่การปรับตั้งค่านะครับ ต่อมานะครับ ออปชันเสริมต่อมาคือเรดาร์ตัวนี้เรดาร์เขาจะอัปเกรดจากตัวเดิมนะครับ เปลี่ยนจากด้านล่างขึ้นมาเป็นด้านบนนะครับ ตัวนี้เป็นเรดาร์รอบทิศทางนะครับ สามารถปรับการตรวจจับวัตถุได้ไกลสุดถึง สามสิบ เมตรเลยนะครับ แล้วก็ใกล้สุดอยู่ที่ สี่ เมตรนะครับ เขาสามารถตรวจเจอวัตถุขนาดเล็กได้ละเอียดมากกว่ารุ่นก่อนแน่นอนครับ ลำดับต่อไปนะครับ จะเป็นเจ้าตัว gimbal camera นะครับ ตัวนี้จะให้มาที่กิม gimbal camera เพียงหนึ่งตัวนะครับ แต่สามารถปรับ องศาและทิศทางได้นะครับ แล้วก็กล้อง สิบสอง ล้านพิกเซล ซึ่งมีความคมชัดกว่ารุ่นก่อนอย่างมากเลยนะครับ แถมมาด้วยเจ้าตัวกล้องส่องทางไกลนะครับ แล้วก็ไฟสปอตไลท์ที่ช่วยในการเพิ่มแสงเวลาที่เราบินในเวลากลางคืนด้วยนะครับ สปอตไลท์มีถึง สี่ ตัวนะครับครับ เจ้าตัว T ยี่สิบ พี นี้นะครับ มีมาตรฐานการกันน้ำที่ ไอ พี เอ็กซ์ หก เค นะครับ ซึ่งแตกต่างจากรุ่นก่อนนะครับ รุ่น gen ก่อนนี้จะมีมาตรฐานการกันน้ำอยู่ที่ ไอ พี เอ็กซ์ หกสิบสี่ นะครับ ซึ่งกันได้แค่ละอองน้ำนะครับ แต่เจ้าตัวนี้สามารถกันแรงดันน้ำได้ในระดับหนึ่งนะและสามารถบินผ่าฝนได้เลยครับนะครับ ตัวนี้สามารถพับแขนได้นะครับ ลดขนาดจากรูปแบบที่ใช้ในการกางได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพื้นที่ในการจัดเก็บนะครับ และก็เพื่อความสะดวกในการย้ายแปลงนะครับ เวลาที่เราทำงานเนาะ โอเคครับ สเปคแบตเตอรี่นะครับ สามารถชาร์จด้วยความไวสูงสุด แปดถึงสิบ นาทีนะครับ ด้วยโหมดชาร์จ normal charge นะครับ ซึ่งไวมาก ตัวนี้จะเป็นแบตของ T ยี่สิบ พี นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบตที่มีความจุอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน มิลลิแอมป์การรับประกันของเจ้าแบตตัวนี้ก็จะอัปเกรดขึ้นมา โดยที่เขาจะรับประกัน หนึ่งพันห้าร้อย รอบชาร์จ หรือว่า หนึ่ง ปีนะครับ แล้วแต่อย่างใดอย่างมาก่อนกันนะครับ เป็น generation ใหม่แล้วนะครับ ตัวเขาจะมี heat sink ในการระบายความร้อนในระดับ ซึ่งช่วยให้ตัวแบตมีอุณหภูมิที่คงที่ และก็อุณหภูมิไม่สูงเกินไปตอนใช้งานนะครับ เจ้าตัวโดรน T ยี่สิบ พี นะครับเขาสามารถที่จะอัปเกรดเป็นตัวแบตเตอรี่ ที สามสิบ เราสามารถนำมาใส่แล้วก็ใช้งานด้วยกันได้นะครับ เพื่อเพิ่มเวลาในการขึ้นบินของเรา เพิ่มเวลาในการทำงานขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วด้วย โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมา test ความไวในการชาร์จของเจ้าตัวแบตเตอรี่ T ยี่สิบ พี กันเลยนะครับ ก่อนที่จะชาร์จนะครับ เราจะทำการเช็คตัวเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ ขั้นตอนในการเช็คนะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อให้ไฟแสดงสถานะขึ้นนะครับ หนึ่งขีดจะเท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้เรามีแบตอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นปริมาณที่เหมาะสมต่อการชาร์จนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการจับเวลากันนะครับ เดี๋ยวรอเครื่องบูตนะครับ สังเกตที่ตัวไฟนะครับ ขึ้นแล้ว อ่าโอเค โอเคครับ เรา test ชาร์จด้วยเครื่องตู้ชาร์จ ที สามสิบ ชาร์จในแบต ที ยี่สิบ นะครับ ด้วยโหมด normal charge เวลาที่ออกมาคือนี่นะครับ ประมาณ เก้า นาที สอง วินาทีนะครับ เป็นไงครับ เร็วไหมครับ พร้อมกับเจ้ารีโมทตัวใหม่นะครับ รีโมทตัวนี้จะเป็น gen ใหม่นะครับ ซึ่งมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็หน้าจอกว้างขึ้น แล้วก็ควบคุมค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวเชียวครับ หน้าจอ interface ของเขาก็จะเป็นหน้าจอที่เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ โหมดในการทำงานของเขานะครับทำการวางเขียนแผนแล้วก็ทำแผนอัตโนมัติได้นะครับ สามารถทำแผนสนามที่เป็นพื้นที่สวนได้ครับ และพิเศษยิ่งกว่านั้นครับ เจ้าตัว ที ยี่สิบ พี นี้สามารถทำแผนที่ สาม มิติ ซึ่งใช้ร่วมกับเสา อาร์ ที เค ได้นะครับ ซึ่งจะเหมาะกับการใช้งานในพื้นที่ที่เป็นบริเวณสวนภูเขานะครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราจะไปทำการทดสอบและ test นะครับ ตัวระบบของเจ้าตัว ที ยี่สิบ พี นะครับ นอกสถานที่ไปกันเลยครับ ครับ เดี๋ยวตอนนี้เราถึงแปลงสาธิตแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มด้วยการจับเวลาตอน set up นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าการ set up เครื่องตั้งแต่เริ่มการปฏิบัติงานนะครับ ใช้เวลาเท่าไหร่ ไปดูกันเลยครับ เริ่มจากการกางแขนนะครับ ล็อกแขนให้เรียบร้อย กางใบออก
แบต
ปึ๊บ แบตเตอรี่ เช็ค status แบตเตอรี่ จากนั้นเราทำการใส่
เติมใส่แบตเตอรี่
ใส่แบตเตอรี่นะครับ มาใส่แบตเตอรี่แล้วเราทำการเปิด ตัวรีโมทก่อนนะครับ อ่าจากนั้นเราจะทำการเปิดโดรนนะครับ ปึ๊บกดหนึ่งครั้งแล้วกดค้าง จากนั้นรอโดรน ทำการเชื่อมต่อนะครับ จะสังเกตว่าโดรนเชื่อมต่อแล้วจะขึ้นไปจุดสีเขียวนะครับ โอเคกดเริ่มครับ
ล็อกแขนทั้งหมดให้แน่นหนาเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ โอเคเสร็จแล้วครับเราก็เสร็จแล้วนะครับกับการ setup ตัวเจ้า T ยี่สิบ พี นะครับตอนนี้เราใช้เวลาไปทั้งสิ้นเพียงแค่ หนึ่งจุดสองศูนย์ นาทีนะครับซึ่งเป็นเวลาที่เร็วมากนะครับโอเคครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาทำการทดสอบ T ยี่สิบ พี นะครับการทดสอบครั้งนี้นะครับเราจะบินด้วยพื้นที่จำนวนหนึ่งไร่นะครับเราต้องการรู้ว่าหนึ่งไร่เนี่ยเขาใช้เวลาในการบินกี่นาทีนะครับโดยแปลงสาธิตที่ผมได้ทำการสร้างไว้เราจะใช้อัตราการไหลอยู่ที่ห้าลิตรต่อไร่ซึ่งเป็นค่ามาตรฐานนะครับแต่ในทั้งนี้ทั้งนั้นลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนค่าได้แล้วแต่หน้างานของลูกค้าเองนะครับอ่าอันนี้ผมจะทดสอบเพื่อให้เห็นเป็นค่ามาตรฐานค่าตรงกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
เครื่องบินกำลังบินขึ้นโปรดรักษาระยะห่างของคุณ Take off.
เราจะเริ่มการทำงานกันแล้วนะครับ อ่าอย่าเพิ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะเริ่มกดเวลาตอนสเปรย์นะครับโอเคครับ
การดำเนินการเสร็จสิ้น
โอเคเรียบร้อยครับเสร็จแล้วครับโอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสาธิตผลที่ได้นะครับคือในหนึ่งไร่นะครับเราใช้เวลาบินเพียงแค่หนึ่งนาทีสี่สิบสองวินาทีครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะทำการทดสอบนะครับว่าแบตหนึ่งก้อนเราจะใช้เวลาบินกี่นาทีครับตอนนี้แบตเหลืออยู่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเราจะทำการขึ้นบินนะครับโดยที่จนจะบินจนแบตเหลือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นมาตรฐานทาง DJI นะครับและเราจะนำเครื่องกลับมาลงจอดครับแล้วเดี๋ยวเรามาจับเวลากันเลยครับ
เครื่องบินกำลังบินขึ้นโปรดรักษาระยะห่าง Take off.
แบตเตอรี่เหลืออยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเราใช้เวลาในการบินทั้งหมดอยู่ที่ เจ็ดนาทีห้าสิบวินาทีนะครับโอเคครับโอเคนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสาธิตการใช้งานและสเปคของเจ้าตัว DJI AGRAS T ยี่สิบ พี นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเดี๋ยวในคลิปนี้เราขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมฝากติดตามคลิปหน้าของเราด้วยนะครับว่าจะมีอะไรมานำเสนอเพื่อนๆอีกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้พวกเรา DJI Phantom โดรนเกษตรด้วยนะครับสวัสดีครับ